ได้เวลาแม่ติ๋วก็มาคือเก่าโทษเด้อค่ะเด้อ หาเพื่อนอีกบ้านหนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ หาเพื่อนมาคุยค่ะ ขอตกเอานิดนึงเนาะค่ะเนาะ ใกล้เกินไปหนากะใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ท่านใกล้ท่านใกล้หลายกะหนาใหญ่ใหญ่ สวัสดีนะคะ พี่น้องจ้า พอถึงเวลาเราก็มาคุยกัน สวัสดีคนที่มาย้อนหลังด้วยนะคะ แม่ติ๋วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาย้อนหลังให้นะคะ แม่ติ๋วก็ไลฟ์ไม่นานนะคะ พี่น้องจ๋า แม่ติ๋วไลฟ์สิบห้านาทีนะคะ โอ้ยเพื่อนคือหายากแท้เนาะเพื่อนนี่เนาะ <laughs> สองนาทีแล้วเพื่อนก็ยังไม่มาเลย เพื่อนนะเพื่อน เพื่อนหากินตามบ้านเพลิน เพื่อนเดินบนดินนะคะ บนให้เพื่อนสองคนนี่แหละค่ะ ทำไม ไม่มา ทำไมไม่มาดูกันเลย มาทักทายสบายดีพี่น้องเฮาตัว มาทักทายสบายดีเพื่อนๆจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้ว วันนี้มีมะขามสองฝักเด้อค่ะเด้อ มาสู่พี่น้องกินจ้า พี่น้องจ้า มะขามจ้ามะขาม มาเด้อมากินมะขามน้ำยายติ๋วจ้า พริกน้ำปลานะคะ มาจ้า ไปมากแล้วก็มากินมะขามน้ำยายติ๋วเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อะไรนี่ ปลายซิ่งบ่ น่าสงสาร สวัสดีนะคะ คุณปลาย คุณปลายซิง สวัสดีค่ะ จ้ะเข้ามาก็ทักทายสบายดีกันได้นะคะ มานะคะ กินมะขามจ้ะมะขามมะขาม มะขามพริกน้ำปลาค่ะ มานะคะ คุณปายกินมะขามกับแม่ติ๋วจ้ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ กดเลิฟกดรัก กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ติ๋วด้วยนะคะ Hi thank you หลาย ๆ เด้อ คนภาษาก็ได้ แม่ติ๋วบอกภาษานำเพิ่นบ่เป็น อืม สวัสดีนะคะ มาค่ะมา อืม แซ่บ มะขามใหญ่ เออมาเอาขนมไปให้เมียจ้าน้ำตะเข้เอ้ย ข้าวต้ม ข้าวต้มเมนะข้าวต้มใส่กล้วยแซ่บแซ่บ
เจ๊เจ๊ต้มปลาอยู่ตู้เย็นเด้อ ต้มปลาอยู่ตู้เย็นเอาให้แน่
มาจ้ะ อืม ข้าวต้มใส่กล้วย โอ้บะซันพี่อูแล้วกินมาแล้วว่าเจ้ามัก
ก็มีก็ยา
เอาไปเคกินนะ
บ่บ่ความดัน หมอตรวจมันก็เป็นมันกินหยังก็บ่ได้
มาจ้ามะขามจ้ามะขาม มาเด้อค่ะเด้อ มากินมะขามน้ำยายติ๋วจ้า ขอบคุณนะคะ thank you หลายๆจ้าภาษาก็ได้มาบ่คุยกับบ่ฮู้เรื่องก็มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไผมาละกับพิมพ์ได้เด้อค่ะเด้อพิมพ์ทักทายสบายดีได้ค่ะ มากินมะขามน้ำแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสามล้านดวงใจกับสองเลิฟค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะ ที่เขามากินมะขามนะแม่ติ๋วจ้า แซ่บจ้า กินจนเหงื่อออกบักสม เผ็ดจ้าเผ็ด เผ็ดมากเลย ห้าบาทลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสามล้านดวงใจค่ะ ที่กดเลิฟกดรักกดไลค์ให้แม่ติ๋วนะคะ แม่ติ๋วจะนั่งอยู่สิบห้านาทีนะคะเหลืออีกสี่นาทีค่ะ แล้วแม่ติ๋วก็จะไปไลฟ์ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ทางเรียวค่ะ ก็ไปทักทายสบายดีกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วจากยายพรจ้าขอบคุณค่ะยายพร
เปล่านี่เด้อเดี๋ยวมื้อแรกมีคนมาเอา
อืมใครล่ะ
เล็กน้อยอยู่ร้านนะเดี๋ยวมาเอาดอกบอกมันแล้ว
อืม
แต่ละขนมว่าจะขนมยัง
เดี๋ยวว่าสิไปให้เมียเจ้าข้าวต้มเอาไปให้น้องเผาเมียเจ้าบ่กินเอาไปให้น้องเผาข้าวต้มกล้วยแซ่บแซ่บป้าอูกินสองอันละป้าอูก็ว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเยี่ยควางเยี่ยควางเยี่ยควาง
เว้ย
สุดยอด
เบิดแยกว่างนะยังเหลือเนี่ย
อันเขาเขาซ้ำปีก็มีห่อหนึ่งหั่น
บ่บ่กินเด้อหาว่า
เอาน้ำปีไปเอาน้ำปี
อันที่เขากวนใส่ กระทะน่ะบ่กินยาเทื่อ
เขาปาดเอาอีน้องเผาไอ้
แต่ขนาดงานยายยังบ่เฮ็ดหั่นนะคิดเอาว่ามัน
<laughs>
มันสิมาบอกให้กินหยังปวด เอา เจ้าบ่กลับบ้าน
ขอบคุณนะคะ ลูกๆกำลังจะไปละ ไปร้านอาหาร รถคันดำ ลูกสาวคนที่สองแม่ติ๋วจ้ายายพร ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ โศกๆมันๆเด้อลูกเด้อไป ขายดิบขายดีไปแล้ว คันขาวไปก่อนค่ะ เก๋งคันขาวไปก่อนพี่สาวเขา <laughs> ไปร้านอาหารตอนเย็น เมื่อคืนนี้ เลิกตีสี่ ตีสี่คันคันคันดำมาตีสี่ เก๋งคันขาวมาตีสอง ห่างกันสองชั่วโมง ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ กับสามเลิฟค่ะ ขอบคุณยายพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ติ๋วก็เดินทางมาถึง สิบสี่นาทีแล้วนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามา แม่ติ๋วก็จะขอลงตอนสิบห้าหรือสิบหกนาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ เหนียวแน่นกับแม่ติ๋วนะคะ ครอบครัวแม่ติ๋วอบอุ่นน่าอยู่มากเลยค่ะ จ้าขายของจ้า ขายของ ตอนเย็นนี้ก็ไปกัน ไอพี่สาวจะออกไปก่อนตอนตอนสี่โมง น้องน้ำฝนสวัสดีจ้า น้องแพรวา อันนั้นไอ้คันขาว เก๋งคันขาว คนละคันไปสองคันจ้ะ ไปขายอยู่นู่นข้างโลตัสนู่นเด้อ อยู่ในเมือง จังหวัดหนองคายนี่แหละ ตรงสี่แยกพญานาคใหญ่ มันจะเป็นศูนย์อาหารอยู่ตรงนั้นจ้ะ ขายดีขายดีมากเลย ขนาดหน้าฝนยังขายดีเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลาย ยายพรสวัสดีค่ะ จากน้องน้ำฝนคนพิมายนะคะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาค่ะ อ่ะแม่ติ๋วจะขอนั่งไปให้ถึงยี่สิบนาทีนะคะ อีกสี่นาทีค่ะ อีกสี่นาที สวัสดีกด love กดรักกดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋วเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ หนูชื่อ หนูซื้อหยังคะ แมนบออ่ะพี่บอกแม่ติ๋วเนี่ยซื้อหยังเนาะแม่ติ๋วจำบ่ได้อีกละเด้ ชื่ออะไรนะคะ หนูซื้อหยังคะว่าสันถามแม่ เอ่อน้องน้ำฝนสวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนคือน้องแพรวาจ้ายาย เออน้องคนน้องคนนี้ชื่ออะไรสวัสดีค่ะ ประดิษฐ์ขายสุธรรมคือน้าส้มนะคะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วจ้าก็สวัสดีค่ะน้าส้ม หยังค่ะอีอีว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> อ่าทักทายสบายดีกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะหกล้านดวงตานะคะ โอ้ยบ้านแม่ติ๋วบ้านนี่เน็ตบ่มีละนี่ เน็ตล่มละเน็ตล่มแล้ว เน็ตล่มแล้ว ไม่เชื่อมต่อแล้ว อืม อ่ะ ไม่เชื่อมต่อก็ไม่เชื่อมต่อตัว น้องแพรวาสวัสดีจ้า จากยายพรนะคะ ซื้อหยังซื้อหยัง แม่นไผเนาะซื้อหยังเนาะแม่ติ๋วก็คือจำบ่ได้แท้เนาะบัดนี้เนาะขอโทษขออภัยเด้อบอกแม่ติ๋วเด้อค่ะ แต่ว่าแม่ติ๋วเห็น เห็นโปรไฟล์นี่เห็นอยู่ อยู่ยูอยู่เฟซบุ๊กก็มีแม่นบ่ ได้ทำเฟซบุ๊กบ่ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณห้าล้านดวงตากับสี่ love เด้อค่ะเด้อ น้องแพรว่าน้องแพรว่าว่าสั่นอืม อันนั้นยายอันพรก็ได้จ้าเออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกแชร์อีกสองนาทีนะคะ บอกแม่ติ๋วหน่อย บอกแม่ติ๋วหน่อยค่ะ ประดิษฐ์ขายสวัสดีค่ะ จากยายพรนะคะ ซื้อน้องหยัง หรือเปล่าคะอีอีซื้อน้องหยังไงบ่เออ ไม่บ่แม่นดีบ่แม่นหยังดีแปลว่าน้องก็อาจจะเคยบอกแม่แล้วล่ะน้องแพรว่าแต่ว่าแม่สิลืมนะ ซื้อหยังน้อซื้อหยังน้อ กินมะขามก็เด้อเธอสมองปลอดโปร่งจำบ่ได้ก็เอาไว้มื้อหน้าเนาะ <laughs> แต่แม่ก็ขอบคุณเด้อที่เขามาให้กำลังใจแม่จ้ะ เดี๋ยวตามไปบ้าน YouTube อีกเด้อบ้าน YouTube ลงจากนี้แม่ติ๋วก็ขึ้นรถจ้ะเป็นนอกรอบจ้ะ แล้วก็เวลาแม่ติ๋วก็จะหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ มาจ้ากินมะขาม เมื่อวานนี่อยากมะขามหลาย ฝากเพิ่นซื้อไปเด้อบัวไหลเด้อ บ่มีบักขามน้อยบ่มีเลยบักขามมื้อนี้มีบักขามใหญ่เพิ่นก็ซื้อมาให้จ้ะ เพิ่นซื้อมาให้สิบบาท ซื้อมาฮอดยังบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังกินละสองฝากจ้าซื้อหยังบ่แม่นหยังจ้าอ๋อชื่อหยังบ่แม่นหยังชื่อหยังสวัสดีจ้าคุณหยัง สวัสดีนะคะแปลว่าน้องแพรว่าอ่านได้บ่ เออน้องฝนอ่านได้แม่นบ่ มาเด้อมากินมะขามนะแม่ นั่งไล่อยู่นี่ฟักหนึ่งฟักหนึ่งเสียไปกินไล่ทั้งเฟซจ้ะ ฟักซ้ำกันนี่แหละ แต่ซื้อมาแม่ติ๋วกินเบิดสามฟักนี่จ้ะ กินก้อนบ่ได้เฮ็ดคลิปสองฟักจ้ะอยากหลาย ป่านค้นทอง ขอบคุณนะคะขอบคุณ สี่สี่ล้านดวงใจกับสี่เลิฟค่ะ ขอบคุณน้องหยังน้ำเด้อ ชื่อหยังค่ะชื่อหยังว่าสันเพิ่นว่า มายายพร มะขาม เมื่อวานนี่กินบักนาว อยากกินส้ม ฝากเพิ่นซื้อบ่ได้บักขามมื้อนี้ได้แล้ว ได้กินสมอยากละน้ำจิ้มนี่ก็น้ำมะนาวเมื่อวานนี้นะดิ น้ำจิ้มนี่ยายติ๋วมาเอาบักพริกใส่เพิ่ม เอาน้ำปลาใส่เพิ่มยายพร มากหลายบักสมนี่ ขอบคุณนะคะสี่ล้านกับห้าเลิฟค่ะ น้องหยังจ้าแม่น้องหยังว่าสั่นอืมจ้าขอบใจจ้าน้องหยัง มีแต่บักพริกจ้ะ บ่ต้องห่วงความเผ็ดพุ่นน่ะบักพริกน่ะ อืม แม่ติ๋วกับมาเดินทางมาได้ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะแม่ติ๋วจะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กด love กดรักกดไลค์แม่ติ๋วจ้า แม่ติ๋วก็จะขอจบคลิปเด้อค่ะถ้าจบไลฟ์ค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจขอบคุณตั้งแต่คนแรก ยันคนสุดท้ายเด้อจ้าเด้อพ้อกันไปพ้อกันอยู่ไลฟ์เฟซเด้ออย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อค่ะตามไปเด้อเด้อจ้าผู้ใดมีเฟซจ้า ไปให้กำลังใจแม่ติ๋วได้อจ้าบ้านนั่น ใกล้แล้วจ้าใกล้จะผ่านละ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเด้อจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า ขอบคุณห้าล้านห้า love นะคะ เจอกันทางเฟซบุ๊กไลฟ์เลียวค่ะ